นี่ครับ เหยื่อ ใหม่เลยแกะจากกล่องเลย นะครับ แรปเตอร์ นะครับ นี่ แกะจากกล่องเลยนะครับ นะอันนี้ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้สะสมเผื่อจะแลกได้ นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ใช้เหยื่อตัวนี้ครับ แรปเตอร์โอเค ไปดูครับเป็นยังไง อุ้ย โดนโอ้โหปิวตัวนิดหนึ่งครับ เอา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  อุ้ย โอ้โหมันดึงไปเลยครับ ไม่ทันได้วัดเลย มันกระชาก มันกระชากเหยื่อผมไปเลย เอาใหม่เอาใหม่ ปลาตัวมัน ตัวมันเล็กครับมันไม่ได้ใหญ่เลย จังหวะผมก็คิดว่าจะจ่ายนี่ไว้ ผมก็กะจะส่งมันซะหน่อยซะหน่อย ปุ๊บเรียบเรียบร้อยอย่างเงี้ย โดนครับ อึ๊บ ลอยมาเลย นี่ครับ นี่ครับกัดเป็นเอ่อ แรปเตอร์ครับสีเขียวครับ ตัวใหม่ ได้มาใหม่ จำบุ๋ยนะครับฝากด้วยครับเหยื่อยางค่ายนะบอลนะครับค่ายบอลลัวนะครับเมนแคะครับ เอ้ยแรปเตอร์ไม่ใช่เมนแคะแรปเตอร์ครับสีเขียว very good ไม่โดนไม่โดน กัดไม่โดนกัดไม่โดน เรียบร้อยครับ โดนเนี่ย นี่โดนเนี่ย กัดอย่างนี้ก็ตายครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับโอ้ย เบา นี่ครับ กัดแรปเตอร์ครับสีเขียว นี่ เมื่อกี้กัด กัดพลาดไปทีหนึ่งนะครับกัดหลุดกัดกัดไม่โดนแหละนะครับ ก็ตามคลิปเลย นะครับก็ได้มานะครับนี่ นะครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ แรปเตอร์ครับ จากค่ายบอลลัวนะครับแล้วก็ เอ่อฝาก เหยื่อทุกตัวนะครับจากค่ายบอลลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเม่นแคะหรือแรปเตอร์นะครับแล้วก็ตัวใหม่ที่กำลังจะออกก็คือทีเล็กนะครับเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งว่า เอ่อ นบอลจะว่าไงนะครับว่าจะออกตอนไหนโอเคนะครับนี่ แรปเตอร์ครับ สีเขียว กัดทุกสีครับ จริงๆกัดทุกสี สุดยอดครับ very good.